สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูไม้ครับ เนี่ยฝนตก สองวันสามวันแล้วครับ ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ ยังไม่มีแดดเลย สงสัยไม้ชุดนี้ จะได้ยกเข้าร่มนะครับ ยกเข้าใต้ชายคาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้า ดินเปียก ดินชื้น นานติดต่อกันเนี่ยรากเน่าแน่นอนครับ เสาร์อาทิตย์นี้ฝนก็ตก เดี๋ยวรอดูสถานการณ์วันนี้ก่อนนะครับ ผมจะรอดูสถานการณ์วันนี้ก่อน ถ้ายังไงเนี่ยได้มีเข้าร่มแน่นอนไม้ชุดนี้กำลังสวยงามแล้วมาเจอฝนแบบนี้นะครับ ซึ่งรากเน่าผมก็ได้รื้อมาสองต้นแล้ว รื้อดูมาสองต้นแล้วเป็นต้นนี้นะครับ กับต้นนั้น ครับทำให้อาการไม้มันชะงัก จากไม้ที่กำลังสวยก็เลยไม่สวยเลยนะครับ นะครับสำหรับใครที่เลี้ยงอยู่ใต้ชายคาอยู่แล้วที่เป็นชายคาใสหรือว่ามีพลาสติกใสคลุมโรงเรือนนะครับ อันนั้นก็ดีดีครับดีมาก ส่วนผมเลี้ยงใต้สแลน เลี้ยงใต้สแลนแบบนี้ เราไม่มีหลังคาที่กันน้ำได้กันฝนได้นะครับ เราก็ต้องขยับ ถ้าฝนตกหนักมากก็ต้องขยับขยายเอา แต่ถ้าฝนตกไม่มากไม่หนักเท่าไหร่ เราก็ต้องดู ดูระยะเวลาดูว่า ความชื้นมันจะสะสมกับไม้เรามากขนาดไหนนะครับ ถ้ามีแดดมันก็พอที่จะให้เขาสังเคราะห์แสง ให้ดินเขาสามารถถูกแดดถูกอะไร สังเคราะห์แสงตามธรรมชาติเขาได้ ดินก็จะแห้งไปด้วยนะครับ มันก็ยังพอทำเนา แต่อันนี้ยังไม่มีแดดเลยนะครับ เนี่ยครับกวักมรกตผม เดี๋ยวก็ต้องได้เก็บเข้าที่ชายคานะครับ เพื่อนๆก็ดูไม้เราด้วยนะครับ ถ้าฝนตกหนักก็รีบเก็บเข้าชายคาเลยครับ แบบนี้อย่าเสี่ยง อย่าเสี่ยงกับฝนนะครับ